วัดป่าโนนจ่าหอม พุทธอุทยานสมเด็จองค์ปฐม ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป นวัตวิถีบ้านโพนเมือง อ่อนซอนมูลมั่ง ศิลปินมักม่วน
อ่อนซ่อนมูนมัง <laughs> อ่อนซ่อนกองเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ศิลปินมักม่วนสิพาไปเบิ่ง พระพุทธรูป ที่วัดป่าโนนจ่าหอม ครับพระพุทธรูปนี่ก็บ่ทันได้ เสร็จเรียบร้อยเด้อครับเด้อ แต่ว่าหลากหลาย ยาวเป็นแถวเลยครับสุดลูกหูลูกตาครับ สร้างขึ้นมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ทาสี ก็มีหนองน้ำ บ่ได้มีเฉพาะตรงนี้นะครับนะ มีหลายชั้นนะครับ2ชั้น3ชั้นไปแล้วครับ นี่แต่ละชั้นเนาะครับเนาะ ที่ถ่ายมาบ่ได้ซ้ำกันนะครับเด้อ หลากหลายอีหลีครับ ทางด้านหลังก็สิเป็นเจดีย์ เยอะแยะเลยครับ พระพุทธรูปนี่ถ้าสมมุติว่า ทาสีแล้วนะครับเนาะเคลียร์พื้นที่เนาะครับ จัดให้สวยงามนี่โอ้ยคือสิเป็นตะเบิงเนาะครับเนาะ <laughs> เจดีย์นี่ก็ทาสีทองขึ้น อ่อนซ้อนนะครับเนาะ สถานที่นี้ ในอนาคตจะต้องเป็นแลนด์มาร์ค นะครับของเมืองอุบลอีกสถานที่หนึ่งแหละครับ ที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด บ่ทันได้แล้วจักหม่องเลย <laughs> เสร็จเรียบร้อยกันพุ่นละก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ อันนี้ก็คือศาลาเนาะครับหลังใหญ่ละครับ บ่ทันได้เสร็จคือกันครับ ครับที่เห็นเป็นสีทองนั่นก็คือเจดีย์เนาะครับทางขวามือก็เป็นหอระฆัง ครับ นี่ก็คือถ้ำ นะครับเนาะ ใต้ภูเขา <laughs> โอ้ย ตาย้านเนาะครับ <laughs> เป็นซอกเป็นมุมครับลึกๆแล้วครับ ข้างๆถ้ำนี่ก็เป็นน้ำเนาะครับเนาะมีน้ำ นี่คือข้างศาลา มีพระพุทธรูปเรียงรายโอ้ยยาวเหยียดไปพู้นล่ะครับ สุดลูกหูลูกตาคือกัน <laughs> ทุกอย่าง บ่ทันได้ เรียบร้อยเลยครับเด้อ <laughs> เจดีย์สีทองอยู่บนภูเขานะครับเนาะ ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นน้ำตก ครับ ตกลงมานี่ก็คือบ่อน้ำเนาะครับเนาะบ่อน้ำมันก็เฮ็ดสวยงามล่ะครับ มีเกาะกลางเนาะครับเนาะมีสะพานข้ามมา ครับ นี่ก็คือ ภาพมุมสูงเนาะครับเนาะ ศิลปินมักม่วนก็ได้ขึ้นไปถ่ายเทิงหอระฆัง ชั้นที่5พุ่นล่ะครับ ชั้นที่6ศิลปินมักม่วนบ่กล้าขึ้นครับ <laughs> ย้าน <laughs> มันสูงหลาย <laughs>
เราจะไปทางกลางเด้อพี่น้อง เนี่ยงามงามเบิ่งติท่านได้แล้วท่านได้ทาสีคันทาสีนี่แฮ่งสิงามกว่านี้ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอามาซอยกันเฮ็ดเด้อพี่น้องคันบ่ซอยกันเฮ็ดบ่มีเด้ งามคักงามคักเบิ่งเอา สวยค่ะสวย สวยงามมากเลยนะคะ ดีเลยค่ะดีเลย น้ำตกน้ำตก วัดโนนจากปะจ่าหอม
ครับคุณแม่เพิ่นก็บอกบุญนำเนาะครับเนาะ เพื่อที่มาช่วยกันสร้างเนาะครับ ทำบุญไปนำ <laughs> มื้อนี้ ศิลปินมักม่วนก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ <laughs> สวัสดีครับ